ไปจนสุดหล้า ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสัก
เป็นยังไง <coughs> กิจการร้านทองของเจ้าน่ะ ขายดิบขายดีไหม
อ๋อ เป็นไปตามเป้าค่ะ ยอดขายก็ดีกับทุกวันค่ะเจ้านาง
อืม แล้วเครื่องทองที่ข้าสั่งเอาไว้ล่ะ ได้หรือยัง หรือว่าขายดิบขายดีจนลืมของสำคัญที่ข้าสั่งเอาไว้
ไม่ลืมหรอกเจ้าค่ะ ช่างกำลังเร่งมืออยู่ คิดว่าคงจะเสร็จภายในไม่กี่วันนี้แหละเจ้าค่ะ
อืม ถ้าเจ้าทำได้งามอย่างที่ข้าคิด ข้าจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงามทีเดียวนะโซเรดา
ขอบคุณค่ะเจ้านาง
อืม ซาเนเด เจ้าไปดูซาฮัสซิว่าออกจากห้องนอนมาหรือยัง ถ้าออกมาแล้วบอกว่าข้ารออยู่ที่นี่นะ
เจ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน บอกคนขับรถให้เตรียมรถด้วย บางทีข้าจะออกไปข้างนอก
เจ้าค่ะ มีคนรายงานมาว่า นางผู้หญิงคนนั้น หนีออกไปจากวังกลางทะเลทรายแล้วเจ้าค่ะ
ดีมากโซเรดา
แต่ท่านการิม เอาอูฐออก คิดว่าคงจะไปตามหามัน แต่ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยเจ้าค่ะ
แสดงว่าหาไม่พบ <laughs> เจ้าทำงานได้ดีมากนะโซเรดา ทำงานได้ดีกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีก นี่ถ้าต่อไปไม่มีอีนางนั่น การิมก็เหลือแต่เจ้าคนเดียวเท่านั้น ทีเนี้ย เจ้าก็เตรียมตัดชุดแต่งงานสำหรับตัวเองได้แล้วนะ <laughs>
แต่มีรายงานอีกว่า ซาไนเดมันไปที่วังกลางทะเลทรายเจ้าค่ะ
มันไปทำไมของมัน
ไม่ทราบเจ้าค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้พบท่านการิม
นี่มันคงจะไปรายงานละสิ ว่ามีคนป่วยนอนอยู่ในวัง อีนางนี่เลี้ยงไม่เชื่องเลย นางทรยศ ข้าจะต้องจัดการอะไรสักอย่าง
ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน และวันเวลา พาให้ใกล้กัน มีความจริง อยู่ในใจมากไปกว่านั้นแปลกใจที่มัน เกิดโดยไม่รู้ตัว ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ
เมื่อคืน คือคืนวิวาห์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายของเราแท้ๆใช่ไหมจ๊ะที่รัก
อะไร ทำให้ไว้วัน ใน แววตา บอกความหมายที่ไม่ต่างกันอะไรที่มัน เกิดขึ้น
เธอจะไม่หนีฉันไปไหนอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใจ
แดเนียล
สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบ
จะให้ไปไหนอีกล่ะคะ
รู้สึกอุ่นใจ
ในเมื่อ
รู้สึกดี
ฉันตามหาหัวใจของฉันพบแล้ว
แสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทา
ไหนละจ๊ะ
งเอาไว้
หัวใจของเธอ
ให้เราได้พบกัน รอคอยวันที่เราจะเปิดใจ และมีวันใด ไม่ต้องสนใจ เพียงตัวเธอ จะเริ่มต้น
นี่
เป็นฝ่ายบอกกันบอกความสำคัญ
จะอายอะไรกัน
ที่มีอยู่ใน
ไม่มีใครสักคน
หัวใจ สิ่งเดียวที่รู้ดี
มีสิคะ
ไหนจ๊ะ
สุขใจที่พบเธอ
นี่ไง
รู้สึกอุ่น
อูฐเนี่ยนะ
รู้สึกดีๆกับเธออยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทางเอาไว้ จากวันที่พบเธอทุกอย่างมีความหมายโลกดูเปลี่ยนไป มีแต่สดใส สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ
เฮ้ย อุ๊ยโดนเหรอคะ อุ๊ยขอโทษ ขอโทษค่ะไหนดูสิ
อ๋อ นี่สงสัยแผลจะลึกด้วยสิเนี่ย
ไหนดูสิคะ อืม ขี้โกง ร้ายกาจมากเลยนะคุณเนี่ย
<laughs>
ไม่โกนให้ละ
ทำไมล่ะ จะไปไหนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ต้องขอบใจความรอบคอบของยามิระเขา เหมือนรู้ใจจริงๆเลยเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมไว้ในกระเป๋าเดินทางหมด เหมือนรู้ว่า อะไรอาจจะเกิดขึ้น
ฉันว่าเป็นความร้ายกาจของคุณเองมากกว่า ที่สั่งให้ยามิระเตรียมมา
อืมเปล่า ไม่ได้สั่งนะจริงๆนั่นเป็นความสัตย์
เชื่อยากนะคะ คนที่ชื่อการิมเนี่ย คุณรู้ไหมคะ เมื่อคืนเนี่ยฉันกลัวมากเลย ฉันเพิ่งรู้ว่าที่สุดของความกลัวนั้นมันขนาดไหน
แล้วตอนนี้ หายกลัวยังจ๊ะ
เมื่อคืนน่ะน่ากลัวมากค่ะ แต่ที่เนี่ย สวยที่สุดแล้ว เหมือนสวรรค์ดีๆนั่นเอง
อะไรก็แล้วแต่นะยอดรัก ถ้าเรารู้จักมันดีจริงๆ มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรอก
ความบังเอิญที่เราได้เจอกัน และวันเวลา พาให้ใกล้กัน มีความจริง อยู่ ในใจมากไปกว่านั้น แปลกใจที่มัน เกิดโดยไม่รู้ตัว ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ เหมือนมีอะไร ทำให้ไว้วัน ในแววตา บอกว่าไม่ที่ไม่ต่างกัน อะไรที่มัน